สวัสดีรามา วันนัดพบ มาตามนัดครับวันนี้ แต่รอคุณหมออยู่ คุณหมอนัด 9 โมง มาถึงที่นี่ 7 โมง รอหมอวนไปจ้า
จู่ก็มองหน้าแล้วแบบตาแบบเหลือกๆอะ
มาตั้งแต่ 7 โมง ตอนนี้จะบ่าย 2 แล้ว ยังไม่เสร็จเลย รอหมอวนไปครับ เว้นระยะด้วยจ้ะ นั่งห่างกัน <laughs> ไปหาหมอนั่นแล้วก็มาหาหมอนี่ หาหมอนี่แล้วก็มาหาหมอนั่น วนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ มื้อหนึ่งเต็มๆ บ่าย 2 แล้วบ่ทันได้แล้วอยู่ ไปตึกพระเทพ แล้วก็ไปตึกเก่า ตึกเก่าแล้วก็ไปตึกพระเทพอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ เอา รอฟังอีกว่าสิเป็นจั่งใด หมอสิว่าจั่งใดต่ออีก อยู่มานี่หมดมื้อแล้วมื้อนี้ เอา รอฟังเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดต่อไป